สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Toyota Vios นะครับผมคันนี้เป็น สีดำนะครับ เดิมๆเลยนะ ใส่เป็นล้อขอบ 17 นิ้วกว้าง 8 ออฟ 35 นะครับผม อันนี้เป็นล้องานไทย Auto Option นะครับเป็นสีแดงแก้วนะครับเป็นลาย S1R นะ แล้วด้วยยาง 205 457 นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบคันก่อนนะ ล้อมันจะพอดีซุ้มนะครับเราต้องจัดทรงด้วยยาง 205 นะครับมันจะทำให้ มิติของล้อยางมันดึงเข้ามานะครับมันถึงจะสวยนะครับ นี่นะครับความล้นล้อหลังประมาณนี้นะครับ คันนี้สีดำเดิมๆนะครับผม ล้อก็เป็นสีแดงเดิมเหมือนกันนะ ผมให้ดูรอบคันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูความสูงล้อหน้านะครับเดี๋ยวทำล้อตรงก่อนนะ อันนี้ให้ดูล้อหน้านะครับว่าล้นประมาณไหนนะครับ นี่คือกว้าง8ออฟ35จะล้นอยู่ประมาณนี้นะครับผม ล้นไม่เยอะนะครับยางมันดึงหลบพอดีเลยนะ มาต่อที่ความสูงด้านหน้านะครับคันนี้เดิมๆนะครับ ไม่ได้โหลดนะครับใช้นิ้วมือสอดเข้าไปนะ จะอยู่ที่3นิ้วมือครึ่งนะครับเดิมๆนะครับกับยาง205 457นะครับ อันนี้ล้อหน้านะ มาดูล้อหลังต่อนะครับ ล้อหลังก็เดิมๆนะครับตอนนี้สอดได้4นิ้วมือผมเลยนะครับแสดงว่าด้านหลังเนี่ยสปริงมันยืดกว่านะครับ กับยางเดียวกันนะครับ205 45 17นะครับผม นี่ด้านหลังนะ เดี๋ยวไปดูล้อต่อนะครับ ต่อกันที่ตัวล้อนะครับผมตัวนี้เป็นล้อ S1 ขอบ17กว้าง8ออฟ35นะครับ เป็นงานไทย Auto Option นะครับเป็นสีแดงแก้วนะ แล้วด้วยยาง Kumho นะครับผม205 457นะครับ ดอกยางก็จะเป็นสปอร์ตนิดนึงนะ ดอกยางจะเป็นลายแบบเดินทางเดียว rotation นะครับ ทำให้ล้อดู สวยขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมี rim guard ด้วยนะครับป้องกันขอบล้อนะครับแต่ตัวล้อมันกว้างมากนะครับยางมันก็เลยโดนดึงให้องศามัน หลบซุ้มเข้าไปด้านในนะครับทำให้ นั่ง5คนสบายนะครับ ตัวล้อจะเป็น 5 ก้านนะครับลาย S1R นะ ขอบจะมีความลึกอยู่นิดนึงนะครับ ตรงนี้ออกมาเนี่ย อยู่ประมาณ 2 นิ้วนะครับ 2 นิ้วแล้วก็ก้านจะเป็นก้านยกนิดนึงนะ เป็นสีแดงแก้วจากโรงงานเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวล้อสวยมากๆนะ เรียบร้อยนะครับกับตัว Toyota Vios ตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ มองหาขอบ 17 ที่กำลังจะใส่นะครับ สามารถใส่ได้แบบ 7 นิ้ว 8 นิ้ว หรือว่า 7 นิ้วครึ่ง 9 นิ้วก็ใส่ได้หมดนะครับ หายางให้มัน มิติเข้ากับรถก็พอครับ แค่นั้นจบเลยนะครับ ยางใส่ 21 ไม่แนะนำนะ มันจะใหญ่เกินไปนะครับ แต่ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะครับ แต่มีโอกาสติดนะ ประมาณนี้นะครับ นครทรัพย์ยางยนต์ 094 540 9999 สวัสดีครับ